อ่า ตอนนี้
เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวซ้าย
เรา เข้าวัดมณีวงศ์แล้วนะคะ นี่ โอ้โห นี
ข้างห่น้า
ถึงแล้ววัดมณีวงศ์
อลังการ เป็นครั้งที่สอง
ใช่
ที่เรามาเที่ยว เรามาครั้งหนึ่งแล้วเราติดใจ
ใช่
เรามาขอพรแล้ว เราวันนี้เราก็มาขอพรอีกครั้งหนึ่ง
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวา
ใช่ นี่ คุณสิริเขาก็บอกนะคะ นี่ พระองค์ใหญ่มากนี่อ่ะ
วัดยูไล เหรอ วัดยูไลเหรอวัดยูไล
วัดมณีวงศ์มาแล้วจ้า
ครับนี่ตรงนี้
เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวซ้าย
นี่
เราต้องมาไหว้ที่ ตรงนี้ก่อนเนาะ
อ่า
วิหารเซียนก่อน
ใช่
เลี้ยวซ้ายแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
กินอะไรอ่ะ
ผัดกะเพราไข่ดาว
กะเพราหมูสับไข่ดาวอร่อยไหม
อร่อยจ้ะ
พอนะ
บะหมี่น้ำตก
มันมีน้ำตกเนาะนี่นี่ ก่อนที่เราจะไปไหว้พระมาแวะกินข้าวตรงร้านตรงลานจอดรถ
นี่ของสวย
นี่ป้าออนก็อะไรนะ เหมือนกัน
เหมือนกัน กะเพราหมูไข่ดาวจ้ะ
เออไอ้นี่ อันนี้ก็เป็นอะไรนะอันนี้เป็น หมูกรอบไข่ดาวเนาะอันนี้ก็เป็นบะหมี่น้ำตก
บะหมี่หมูใหม่
ไม่ออนไม่ได้ หน้าตาไม่
เย็นตาโฟ
เหรอ
ใช่ ต้องรอก่อน
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวแม่ออพ่อเปียกนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ วัดมณีวงศ์ของอยุธยาตอนนี้เราจะเข้าไปใต้ วิหารเซียนเนาะ เห็นครับ นี่เราจะเข้าไปไหว้ข้างในกันนะ
เราต้องใส่ถุง
นี่จากข้างในวิหารเซียนตอนนี้ผมเข้ามาถึงแล้วเนาะ นี่ สวยงามมากนี่ป้าป้าเดินเข้ามากันแล้ว นี่ครับผ้าผ้าสีแดงนี่ส่วนมากเป็นที่เป็นนักท่องเที่ยวมาเที่ยวแล้วก็ จดชื่อจดอะไรครอบครัวแล้วก็เรามาผูกมามัดไว้เนาะ
ขอพรให้กับตัวเองเท่านั้นเพราะว่าตรงนี้ที่บอกว่าตรงนี้ไม่ได้เลยไม่มีพระสมเด็จ ตรงนี้มีแต่จริงนะครับเซียนเทพ ครับ ขอพรเสริมดวงบารมีโชคลาภให้กับตัวเอง
นี่ครับตอนนี้ป้าเอี้ยงเนาะแกก็กำลังเข้าไป จดชื่อจดอะไรตรงผ้าแดง ตรงนี้เราจะไม่สามารถขอพรให้คนตายได้นะครับเราต้องขอพรให้เฉพาะตัวเราเองแล้วก็เขียนตรงผ้าแดงไปให้ครอบครัว ที่เรามาเพราะ
แล้วก็หันซ้ายมาโต๊ะหมายเลขสองนะครับ
เจ้าเซียนนะไม่ใช่พระเนาะ เซียน
ขอพรกับเทพกวนอูแล้วผ้าแดงเข้าไปไหว้ก่อนนะ
เนาะ นะตรงนั้นก็จะมาจุดธูปแล้วครับผม
มาเข้าไปไหว้ก่อนนะครับ ผมที่หลังนะ นะครับผมเพราะว่ายังไม่ได้ขอพรเลยนะ นั่งไม่ต้องนั่งนะครับยืนไหว้ได้เลยนะเพราะว่าเดี๋ยวลูกลำบากนะครับ
นี่คือจุดที่สองนะ เทพไทย สวยเฮียแล้วก็เทพกวนอู สวยงามมากนี่ไปแย่งเดินกราบไหว้อยู่เนาะ แล้วก็ไปแย่งเดินไหว้ไปแต่ละจุดนี่จุดที่สาม อธิษฐานจิต ขอพร ขอพรให้ตัวเองนะนี่ข้างบนเป็น เจ้าแม่กวนอิม ข้างบนก็เป็นเจ้าแม่กวนอิมเนาะ
หมายเลขสองต่อเลยนะครับเทพกวนอูนะความรักนะครับการงานนะความสำเร็จนะครับด้านไหนนะครับ แล้วก็ขอพรไปนะครับหมายเลขสามองค์พระสังฆจายหมายเลขสี่พระกติที่พระห้าเจ้าแม่กวนอิมหกมีเสียงฮกเต้ด้านบนถ้าพี่อยากได้โชคลาภเงินทองเยอะๆเลยคือหมายเลขเจ็ดนะแสงสีเกียร์ เทพเจ้าแห่งเงินทองโดยตรงเลยนะครับแล้วก็หมายเลขแปดนะท่านก็ยี่กอองนะหรือว่าจี้กงเลยนะครับ โต๊ะสุดท้ายเป็นหมายเลขเก้านะครับขอพรให้สุขภาพแข็งแรง แล้วก็มีอำนาจบารมีนะครับจากพี่เกียร์นะ ขอเชิญได้เลยนะครับถ่ายรูปได้เลยนะครับ
อ่าเราจะพาป้าๆมาไหว้พระในโบสถ์นะคะ นี่ โอ้โหพี่เปียก สวยมากเลยดูสิ นี่เขาเรียกปางอะไรนะพี่เปียก ปางอะไรนะ สวยมาก นี่
นี่เป็นพระอุโบสถ
ข้างในก็ยิ่งสวยอืม อืม นี่ เออ ได้ทำเถอะได้พี่ออน นี่
นี่ครับข้างนอกแถบนี้ก็จะทำเป็น น้ำตกจำลองนี่ ปั้นรูปสัตว์รูปอะไร ไว้เต็มไปหมดกว้างขวาง นะ นี่เป็นทางออกครับไม่ใช่ทางเข้าถ้าทางเข้าอยู่อีกด้านหนึ่งเราดูให้ดูความสวยงามของด้านนอกก่อนเนาะ
เยี่ยง เยี่ยง เดี๋ยวเอามาซื้อก็ได้ไปไหว้ก่อนไม่ได้เอามาซื้อ นี่
อ้าวนี่ป้าป้ากำลังยืนถ่ายรูปนี่ทางออกนะยังไม่ถึงทางเข้าเลย ก็ มาเซลฟี่กันแล้วยังไม่ถึงไหนเลยเดี๋ยวดูข้างใน ไอ้นี่เป็นอะไรเป็นมือ
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
น่าจะเป็นมือเหมือน
เดี๋ยวต้องเดินเข้าทางนี้ไม่ใช่ทางนู้นเข้าทางนี้
มือคนบาปแล้วเนาะโผล่ขึ้นมาขอส่วนบุญ นี่
เดี๋ยวเข้าทางนี้รอแป๊บหนึ่ง
ตรงนี้ก็เป็น พญานาคนู่นที่ยืนเป็นองค์สวลี
เอา
ฝั่งนี้เป็นฝั่งประตูทางเข้านะครับนี่
อ่ะ ไม่ใช่เห็นเขาจะเดินไปนู่นบอกว่าไม่หันหน้ามาดีๆพร
อ้าวตรงนี้ตรงเป็นประตูทางเข้าเนาะ นี่ อ้าวดูว่าป้ายืนถ่ายรูปกัน เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูข้างในกันนะ
นี่ สวยมาก
ที่เราเดินเข้าสู่
นี่
ถ้ำวังพญานาค
ถ้ำ ใช่ วังพญานาคแล
ดูความสวยงาม
้ว อลังการมาก อือหือ สวย พี่ออน
นี่เป็น พระพุทธรูปปางต่างๆเนาะแล้วเนี่ยที่เป็นที่นั่งในตอนแรกนึกว่าพระจริง เป็นพระที่ว่า ปั้นเป็นหุ่นพระพระเกจิอาจารย์สมัยเก่าๆพระอาจารย์ท่านที่ดังๆ
ทำได้เลย ทำบุญกระเบื้องก็ได้พี่ออน ทำบุญกระเบื้องไงนี่ไงพระอุปคุต
นี่ข้างหน้าเป็นพระอุปคุต
ใช่พระอุปคุตนะเนี่ย
ตรงจุดนี้เป็นจุดของ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเนาะแล้วข้างล่างก็เป็นรัชกาลที่ห้าที่นั่งอยู่
มามาเลยมา ทำด้วยกันนี่แหละมา โอ้ยสวยหน่อยอ่ะพี่ออน พรมาทำมาพี่เปียก นี่เขามาทำบุญกันนะคะนี่ เราก็ซื้อของนี่มาไหว้ พระสมเด็จพระนเรศวรนะนี่มีไก่ด้วย อ่ะไปพรมา
ขอพรเลยนะคะขอพร ขอพรตรงนี้แหละ
อ่ะวางนี้เลย อ่ะอ่ะถือเลยวาง อ่ะวางเลย อธิษฐานก่อนนะเนี่ย เดี๋ยวเราอธิษฐานก่อนนะคะ
อุ้ยขยับเจ๊
อืม เอามาน้ำทอง มาถวาย
วันนี้เรามาถ่ายลงวิดีโอให้ดูเราจะถ่ายทุกซอกมุมของ
แล้วพี่ออมเป็นปิดปากเลย
วัดมณีวงศ์นะ
เออจะได้ถ่ายรูป
ถ่ายให้อย่างละเอียด ดูแล้วเหมือนเรามาเที่ยวด้วยตัวเองอะ
หนึ่งสองพรมาหันหน้ามา
ว่าจุดไหนมีอะไรบ้าง
พร ขวดหนึ่งไม่ได้เทหมดหรอก
นี่
มามามาพี่ออน
ตอนนี้กำลังล้างเท้า
ใช่ล้างเท้า
สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเนาะ
อืม
พอเรากราบไหว้เสร็จเราก็มาล้างเท้าท่าน
เดี๋ยวเราล้างเท้ากันก่อน พาพี่ๆเขามาล้างเท้าอ่ะ อาพร นี่ทำ อ่าป้าเข้ามาเร็วนี่
ตอนนี้เราสู่เข้าถ้ำเอ้ถ้ำที่สองเนาะ
อลังการ ใช่ถ้ำพญานาค
ถ้ำเมื่อกี้เป็นถ้ำของ
อื
สมเด็จพระนเรศวรมหาราชตรงนี้จะเป็นถ้ำของพญานาค
ม
โอ้
สวยมาก
อลังการสวยงามมาก
สวยงามอลังการมากเลย นี่ ดูสิ เห็นไหมพี่เอี้ยงสวยเนาะ เห็นไหม นี่ รดน้ำได้เลยนะเนี่ย จับไปเฉยๆก็ได้
ตรงนี้เป็นนาคเก้าเศียร
นี่สวยงามพี่เอี้ยงมาดูนี่
ดูความสวยงามดูแสงทองอลามอลาอลามเลย
จ้าจ้าจ้ามามามา
ความอลังการ
มา
สุดยอด
ยืนตรงนี้เลย เออเพิ่งรีบพิมพ์
นี่คุณไปย่างความรู้สึกเป็นไง
น่ะ สวยยัง เอาอีกภาพไหมเออผม
อะความรู้สึกเป็นไงดีไหม
นี่สองภาพแล้วเห็นป่ะ
สวยไหม
เดี๋ยวเขาไปลบทำไมลบทำไมอ่ะเออ
นึกถึงใคร
จะถ่ายใหม่ก็ถ่ายนี่ไงเอามาถ่ายเอา
คนที่ไม่มาใคร เออน่าเสียดายเนาะ เราเดินเข้าสู่โถงที่สามแล้วนะครับผม
มา อ่ะอะไรไปเดินไปเร็วๆดิมันเป็นอะไรอีกอ่ะ อ่ะมา เนี่ยอ่ะเนี่ย ยืน ยืนตรงนี้แหละ
เราจะถ่ายให้ดูทุกจุดทุกมุมเลยนะ ให้ละเอียดเลยว่าอะไรอะไรมีตรงไหน
แต่มีเขาอยู่อ่ะต้องทำให้ได้เออ ไป อ่าดูได้เนี่ยนะสวยมากเลยนะอลังการเลยอ่ะพี่ออน นี่พามาคราวนี้คุ้มค่า นี่สวยอลัง สวยงามนี่แหละ
ตรงนี้เป็นจุดที่สองของถ้ำมหาสมบัติ สวยงามมาก นี่ ดูป้าป้าเด้ถ่ายรูปกันไม่ยอมหยุดเลย
เฮ้ยมันจะรีบไปไหนกันวะเนี่ย
แหมเซลฟี่กันใหญ่เลยป้าป้าเรา
โอ้ไม่ นี่มา
อ่าตอนนี้ป้าป้าก็กำลัง
ใส่บาตรใส่บาตรจ้าใส่บาตรข้าวสาร
ทำอะไรนะ ตักบาตรข้าวสาร
นี่ ดีเลยนะ
ตรงที่ตักบาตรข้าวสารตรงทางออกเนาะ
ได้มาทำบุญ ใช่ทางออก
นี่ดูว่าป้ากำลังตักบาตรเทโวกันนะ
อ่าทำบุญด้วยกัน ทำบุญทำบุญ
ทำอะไรป้าเยี่ยงตักบาตร เทโวเนาะ
ใช่
หนึ่งสองสาม
อ่าค่ะนี่เราก็พามาไหว้กันทั่วแล้วพี่ป้าป้าเขามาไหว้เรียบร้อยแล้ว
ที่วัดมณีวงศ์
ใช่วัดมณีวงศ์
ข้าววังพญานาคคือว่าวันนี้เราถ่ายอย่างละเอียดแล้วก็ถ่ายทุกจุดทุกมุมเหมือนมาเที่ยวด้วยตัวเอง
ใช่ ใช
โอ่เคครับเจอกันคลิปหน้า
ค่ะ ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามด้วยนะคะว่าจะพาไปไหนอีกนะคะสวัสดีค่ะ